พี่แดงสบายดีพี่แดง อากาศฮ้อนหลายพี่แดงเอ้ย มื้อนี้ 37 ตอนนี้ อากาศฮ้อน ขอบใจหลายๆ เด้อ พี่แดงมาเป็นอันดับหนึ่งเลยมื้อนี้ พี่แดงขอบใจเด้อ สบายดีน้องก้อย พี่น้ำใสบ่เนาะนี่เนาะ เบิ่งกันเด้อ สวัสดีนะคะ หรือแม่น้องบ่ จะไปทักทายแขกมาอยู่ข้างนอก บอกให้รอสักแป๊บหนึ่ง Hi, Andrew. You wait for me for 1 hour, okay? 1 hour, okay? Thank you. สบายดีทุกท่านนะคะ แม่น้องสวัสดีนะคะ อากาศฮ้อนหลายเด้อมื้อนี้ ยินดีต้อนรับทุกท่าน โทรศัพท์เสียงดังแล้ว พี่แดงบอกสู้ๆ ขอบใจอาแดงเด้อ ยินดีต้อนรับทุกท่าน อ้าว ดังอยู่ที่นี่ละ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อากาศฮ้อนหลาย 37 สาวเพชรคนโสดก็ขึ้นไลฟ์อยู่นี่ แล่นออกมาแต่บ้านสาวเพชรก็มาเข้าบ้านเจ้าของเลยพี่แดง แม่แดงกินข้าวแล้วบ่ คุณธนพล สวัสดีค่ะ ธนภูมิ <laughs> ธนพลว่าซั่น โอ้ยเนาะ สมองเลยเนาะพี่แดงเอ้ย น้องเจ้าค่ะ นอนดึกหลายแต่ละมื้อสมองบ่มีจ้อย จอดไว้แสบตาแล้วว่าซั่น โอ้ย คือกันเลยพี่แดง ตาข้อยแดงเมิดเลย เมิดมื้อเมิดเว็นนำโทรศัพท์นี่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกเลิฟ อยู่นำโทรศัพท์ทุกวัน แสบตามาแล้ว อ่านได้หมดครับว่าซั่น อ่านได้หมดครับ <laughs> ขอบคุณคุณธนภูมินะคะ ขอบคุณพี่แดงเด้อ แม่น้องนะคะ ฟังเพลงอย่างเนาะ คุณธนภูมิ เพิ่นสิฟังเพลงอย่างเนาะ เพลงพยายามที่จะหาบ่ พี่บัวคนงาม สวัสดีค่ะ พี่บัวคนสวย ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจน้องสาวนะคะ ขอฟังเพลงนี้ก่อนเนาะ ตามใจเจ้าบ้านเนาะ เพลงนี้เนาะ <laughs> อากาศร้อนหลายพี่บัวเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกเลิฟ เพลงบ่ติด เพลงอันนี้ไม่ติดค่ะ Good morning จ้า แล้วก้อยคนสวย วันนี้พี่บัวตื่นเร็ว ตื่นทันคนสวย ขอบคุณนะคะพี่บัว ขอบคุณมากค่ะ คุณจิตสาย คุณจิสาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ ฟังเพลงนี้ก่อนเนาะ
สิเฮ็ดจั่งใด ในเมื่อมันเป็นไปแล้ว น้องมีผัวแล้ว ก็ฮู้อยู่แก่ใจ บ่อยากเลือกผัว บ่อยากเสียอ้าย สิเฮ็ดจั่งใด ถ้าแม่นเลือกได้ อยากเลือกไว้ทั้งสองคน
เจ็บตาหมดแล้ว อยู่โทรศัพท์ตาแดงหมดละ
ถ้าน้องเลือก
ขอบคุณหลายเด้อ แม่คนงามเด้อ
ก็กลัวเสียคนที่
ธนภูมินะคะ พี่ดี
ใจมันลำบาก
ยินดีต้อนรับนะคะ สาวผู้ไทยสบายดีจากแม่
สับสน แต่ว่าตอนนี้
ใจนะคะ ทุกไลค์ทุกเลิฟ
ในใจฮักทั้งสอง
ฮ้อนหลาย ฮ้อนหลาย ฮ้อน ฮ้อน
ฮักอ้ายเหลือล้น
ฮ้อนหลาย
ผัวน้องก็ฮักคือกัน
ขอบคุณครับ คุณธนภูมินะคะ
สองใจสองทาง คิดหาข้ออ้าง บ่อยากให้เสีย
สบายดีจ้า จากแม่องค์นะคะ สบายดี
มาขอ
คนงามค่ะ พี่ธีรพงษ์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกเลิฟ
ถ้าผัวน้องฮู้ คงจบแล้วความสัมพันธ์
สองสาวครับ
ฮักขาดสะบั้น
คุณธนภูมิ
ສະຫຼາຍ.
มอม มอม มอมทั้งวันเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณคุณธนภูมิ พี่ธีรพงษ์นะคะ พี่ภากร สบายดีพี่ภากร แม่องค์สบายดีครับ จากคุณธีรพงษ์นะคะ ขอบคุณพี่ภากรเด้อ มื้อนี้น้องสาวบ่ได้ไปหา
ຊິລອຍ
เก้าจ้า พี่ภากรนะคะ
ມາເດີ ບໍ່ຕ້ອງນ້ອຍໃຈ.
จากบ้านลุงแดงครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณพี่ภากรเด้อ ให้ความพรมา ให้แสงสว่างมา ขอบคุณนะคะ แม่องค์ก็เลิฟเด้ แม่ไวพรเด้อ ครับผม จากคุณธนภูมินะคะ สบายดีจ้าแม่องค์ จากพี่บัวคนงามนะคะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจค่ะ ไม่เป็นไรครับ จากพี่ภากรนะคะ สาวก้อยคนงาม จากแม่องค์คนงามนะคะ ให้ดอกไม้มา ให้เหรียญทองมาพร้อม ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ບໍ່ຢາກໃຫ້
ที่รัก สวัสดีค่ะที่รัก ขอบคุณหลายๆ เด้อ ให้กำลังใจเด้อ ที่รักเป็นยังไงบ้างเนาะวันนี้เนาะ อาการดีขึ้นไหม เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆ เด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จากพี่ธีรพงษ์นะคะ คุณแม่บุญอยู่สบายดีจ้า จากแม่องค์เด้อ กายภาพเพิ่งเสร็จ เพิ่งเลิกค่ะ สู้ๆ นะคะที่รัก บ่จอดไว้เด้อน้องก้อย เดี๋ยวเอาลูกสาวออกไปข้างนอก ขอบคุณนะคะพี่บัวคนงาม ขอบคุณค่ะ พี่เสือเย็นสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณสติกเกอร์นะคะ พี่เสือเย็นคนหล่อนะคะ แม่องค์ก็เลิฟค่ะ แม่องค์แม่นาหนึ่งนะคะ ขอบคุณเลิฟ คิดถึงที่รักค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่รักอยู่นี่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีน้องก้อยและทุกท่านนอกห้องครับ แต่พี่แดงนะคะ ขอบคุณนะคะ หัวใจกอดๆ มา สวัสดีจ้า ให้ธีรพงษ์จากสาวผู้ไทยเด้อ สาวผู้ไทยคนงามเด้อ คนสวยนะคะ สาวก้อยคนสวยจ้า จากแม่องค์นะคะ พี่แดงบอกสู้ๆ สวัสดีทุกบ้านครับ จากคุณ W นะคะ พี่แดงให้หัวใจกอดๆ มา ขอบคุณหลายๆ เด้อ ให้หัวใจกอดๆ มา ขอบคุณนะคะ เสือเย็นจ้า จากแม่องค์นะคะ ฮักเจ้าเท่ากับเมียนี่ ติดบ่เนาะพี่แดงเนาะ ลืม น้องก็ลืมแล้วนี่ สวัสดีทุกบ้านนะคะ จากพี่บัวคนงามเด้อ สาวไทยนะคะ คุณแดงคนหล่อ คนใจดี สบายดีจ้า จากแม่องค์นะคะ สวัสดี 19 ล้านดวงตานะคะ วันนี้อากาศร้อน ดื่มน้ำเย็นๆ ก่อนนะคะ ไอโอมาเยี่ยมมา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกเลิฟ ก่อนนะคะ วันที่ 16 วันดวงใจนะคะ ดวงใจนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณคุณแม่ สวัสดีโอเด้อ เจ้าคุณสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ มาให้กำลังใจเด้อ เจ้าคุณเด้อ สวัสดีค่ะ พี่ย้อย สวย ขอบคุณนะคะ ให้กลางน้อยของที่รักแม่ แม่วางไว้ของที่รัก เจ๊ภูสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณเจ๊ภูเด้อ ให้กำลังใจนะคะ เรื่องที่ห้า ขอบคุณนะคะ ต่อ ขอบคุณกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ขอบคุณพี่ธีรพงษ์นะคะ คุณอะไรเนาะนี่เนาะ อ่านบ่เป็นเด้อ อ่านบ่เด้อ อะไรเนาะ พี่ธีรพงษ์เน็ตบ่ดีบ่ พี่ธีรพงษ์ คุณมงคลดีจ้า คุณมงคลนะคะ ขอบคุณนะคะ ให้กำลังใจ ขอบคุณมากนะคะ เจ๊ฟูนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจค่ะ เป็นรุ่นผู้ตาย สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ให้กำลังใจนะคะ น้องเอี้ยงคนงาม ไปที่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะ ม่วนๆ สวยๆ พี่น้อง สวยจ้ะ สวยๆ พี่น้องต้องสวยก่อน ข้างในนั่นแหละ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะพี่ก้อยคนสวยจากน้องเอี้ยงนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายเด้อ เสียงตบมือนะคะ สติ๊กเกอร์น่ารักน่ารักนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเลิฟนะคะ ไปเลิฟนะคะ วันนี้บ้านพี่ก้อยอากาศร้อนน้องเอี้ยง ฮ้อนหลายเด้อมื้อนี้ เต้น เต้น เต้นอีกแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณนะคะ ดอกไม้งามๆ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ทางนี้หนาว น้องเอี้ยงหนาวหลาย จังแม่นบ่ว่าจะสมประกอบกันเนาะ ສະບາຍດີສາວກ້ອຍ ສາວປອງ ສະບາຍດີສາວປອງຄົນງາມ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເດີ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ໃຫ້ກຳລັງໃຈເດີ ສວຍວັນສວຍຄືນນະຄະ. ມາຍົກ ຍົກ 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 ອາກາດຮ້ອນບ້ານຂ້ອຍ ບ້ານຂ້ອຍອາກາດຮ້ອນເດີ. ສະບາຍດີຮອບບ້ານຈາກນ້ອງອຽງนะคะ เพื่อนมาตามแล้วครับ ขอบคุณนะคะ สวัสดีครับคุณเสน่ห์ ขอตัวพักก่อนนะคะที่รัก ดูแลตัวเองนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ไปดูเด้อ ขอบคุณคุณเสน่ห์นะคะ แล้วติดตามมาจากเลย ตามวัน ติดตามวันครับ คุณก้อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ฮิวฮิว
The skills you already have
It's okay, let's
ขอบคุณนะคะ คุณธนภูมิ
can make a real difference. Apply for a rewarding and
ມາເອງ ເພງກໍໄດ້ ບໍ່ໄດ້ເປີດ ມາເອງເດີນີ້ ໄປເອງ. ເອົາຟັງນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ທາງນີ້ໜາວກາຍແລະໃຈຈ້າ ພີ່ທີລະພົງບອກ. ຫາຜ້າຫົ່ມກາຄົນ ຜ້າຫົ່ມກາຄົນເດີ. W ຈາກຄຸນສະເໜ່ນະຄະ ພີ່ທີລະພົງຈາກຄຸນສະເໜ່ນະຄະ. ສະເໜ່ສະບາຍດີຈາກສາວປອງເດີ. ສະເໜ່ດີຈ້າຈາກເຈ້ພູນະຄະ. ສະເໜ່ຈາກຄຸນ W ນະຄະ. ຫົວໃຈກອດໆຈາກນ້ອງອຽງຄົນງາມເດີ. ສາວປອງດີຈ້າຈາກເຈ້ພູນະຄະ. ນ້ອງອຽງໃຫ້ຫຼຽນທອງມາ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ. ສາວປອງ ຍົກ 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 ແມ່ອົງກໍເຢຍໆມາ.
ເຈົ້ານັ້ນ
ຂອບຄຸນนะคะ ทุกดวงนะคะ หัวใจกอดๆ แม่องค์ เจ๊ภูดีจ้าจากสาวปองนะคะ เจ๊ภูจากคุณเสน่ห์นะคะ
หมดความหมาย
วันนี้อากาศร้อนเด้อ แม่องค์จากคุณเสน่ห์นะคะ
ดินแก่นปานนั้น แฮงผลักดันของอ้ายบ่ไหว
น้องเอียงดีจ้า จากสาวปองเด้อ W ดีจ้า จากเจ๊ภูนะคะ สาวปองสบายดีจ้า
เข้าใจอ้ายแด่ เข้าใจอ้ายแด่
คุณประพันธ์สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ມາເດີ ຜູ້ໃດຢາກແພງມາທາງນີ້ເດີ. ຄຸນສະເໜ່ສະບາຍດີຈ້າ
ຂອງໃໝ່ໆ ເລີຍແທງສະດວກ
ມາສົ່ງກຳລັງໃຈໃຫ້ຄ່ະ ຂອບຄຸນนะคะ
ຫີນແຮ່ ພໍປານ
นะคะ เจ๊ภูขอบคุณมากนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะเจ๊
ສາວແກ່ ຄຳແພງ
ขอบคุณหลายๆ นะคะ
ໃຫ້ຄິດເບິ່ງແດ່ ດິນຫີນແຮ່ຊິແທງໄດ້ຈັ່ງໃດ ຊິແທງໄດ້ຈັ່ງໃດ ເຈາະນ້ຳສ້າງໃໝ່ ເຈາະໄດ້ແຕ່ດິນອ່ອນໆ ຈັກອ້າຍຕ້ອງເລືອກສາກ່ອນ ໃຫ້ຖືກບ່ອນຈຶ່ງແທງເຂົ້າໄປ ຂອງເກົ່າຂອງແກ່
ມາຟັງເພງມ່ວນໆນຳກັນເດີ ແວ มาทักทายได้นะคะ
อ้ายขอยอมตาย เล็งบ่ขึ้น ถืกดินขี้ฮ้าย อย่าด่าอ้าย ว่าบ่เฮ็ดให้ ว่าบ่เฮ็ดให้ อ้ายแทงบ่เข้า ย้อนเจ้า
คนเหนือคน สวัสดีค่ะ เลิฟ 20 จาก
บ่ซอยบ่จับบ่
ถือ นี่นะคะ คนเหนือคนนะคะ
เฮ็ดคือจั่งบ่
อยากได้ ฟาด ฟาดน้องคืออะไรเนาะ
เจาะน้ำบาดาล อ้ายแฮ่งย้าน
ต้อนรับนะคะ
มันอันตราย น้ำสร้างเก่าเขานั้นบ่ใส บาดเห็นสาวขึ้นใหม่ ใจคือห่าว ใส่ดองดอง
ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะพี่สาวคนสวย ขอบคุณนะคะ ยายสมพีไปไสเนาะ บ่มาเลยเนาะ พี่สาวคนสวยคอยไปไสเนาะ พี่สาวเลิฟ 20 นะคะ สาวปอ น้องสาว ขอบคุณนะคะ ให้กำลังใจน้องสาว ขอบคุณนะคะ คนเหนือคนยกจ้า สาวปองว่ะ สาวสุจ้า แต่สาวปองนะคะ หัวใจกอดๆ จากคนเหนือคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงทุกเลิฟค่ะ วันนี้อากาศร้อนแต่เฮาบ่ร้อนเนาะ ดอกไม้งามๆ ยกๆ สาวปองยก
ได้แต่ดินอ่อนๆ จากอ้ายต้องเลือก
คนเหนือคนค่ะ
ให้ถืกบ่อน
จากพี่สาวสุนะคะ
เข้าไป
สาวก้อยได้คนแทง
ของเก่าของแก่
ยัง กำลังหาอยู่ กำลังหาอยู่ สาวปองยังบ่ถืกใจ ยังบ่ถืกใจ บ่ให้แทงง่ายๆ ดอก ให้คนถืกใจก่อน ยังบ่ถืกใจอยู่ สาวก้อยคนสวยจ้า สาวปองขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ทุกสติ๊กเกอร์นะคะ
ย้อนเจ้านั้นอยู่ซื่อๆ บ่ซอยบ่จับบ่ถือ
มา มา ยกยก อากาศร้อน อากาศร้อน
อยากได้ เจาะน้ำบาดาล อ้ายแฮ่งย้าน
มาเด้อ
มันอันตราย น้ำสร้าง
แทงบ่เข้ารุ่นหนังเหนียว
บ่ใส
จากคนเหนือคนนะคะ
ขึ้นใหม่ ใจคือ
แม่นบ่สาวปอง
ใส่ดอง
มาหาอยู่บ้านสาวก้อย หลายคนอยู่บ้านเฮานี่แต่บ่ไป ไปอยู่บ้านนี่ โอ้ย บักหล่าครับทั้งนั้นเลย บักหล่าครับ จะได้หยังครับ เอื้อยมาแล้วครับ สิว่าจั่งซั้นน่ะเนาะ บักหล่าอยากได้หยังเนาะ เอื้อยสิซื้อให้เนาะ เนาะสาวก้อย สาวปองว่าแม่น บักหล่าครับหลายแล้วอยู่บ้านเฮาน่ะ โอ้ย พี่เสน่ห์ พี่สาวสูงนะคะ พี่สาวสูงว่า โอ้ย พี่เสน่ห์ ว่าซั่น
This is the system. Vast.
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ เอาเวอร์ชันผู้หญิงแทงเด้อ บัดทีนี้เด้อ ฟังนำกันนะคะ พี่ใบสี สบายดี ยินดีต้อนรับเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อ มาให้กำลังใจเด้อ ให้หล่อวันหล่อคืน รวยวันรวยคืนเด้อ เลขสามตัวเด้อ